แซ่บไฟลุก เนยโชติกาปักหมุดเที่ยวทะเลเสิร์ฟความเซ็กซี่ขยี้ใจ ขอกลับมาทวงบัลลังก์ความแซ่บอีกครั้งสำหรับนักแสดงสาวสวยคุณแม่ลูกสอง อย่างเนยโชติกา ที่ล่าสุดได้เดินทางไปพักผ่อนที่จังหวัดกระบี่ และเกาะห้องพร้อมครอบครัว โดยเนยโชติกาได้แชร์อวดผิวขาวออร่าหุ่นปังเป๊ะอกอึมตุ้มตุ้มสวยว้าวหน้าท้องสุด firm ขณะสวมชุดว่ายน้ำท้าทายแสงแดดฤดูร้อน พร้อมแคปชั่น Welcome Summer ร้อนสู้แดดนิดนึงค่ะ โชติกาวงศ์วิลาศเกิดวันที่ 15 กรกฎาคม พศ 2527 ชื่อเล่นเนยชื่อเดิมก่อนเข้าวงการคือโบแววรีวงครุฑมีผลงานละครเรื่องแรก คือเพื่อนซีล่องหน ด้านการศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสตรีพัทลุง ระดับปริญญาตรีคณะวิทยาการจัดการสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และระดับปริญญาโทคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาสาขาการจัดการนันทนาการและการท่องเที่ยว จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้านชีวิตส่วนตัวเนยโชติกาคบหาดูใจกับไฮโซอาร์มจันสิริมณีฉายแฟนหนุ่มนักธุรกิจสำนักพิมพ์ภูมิบัณฑิต ปัจจุบันแต่งงานกันแล้ว พิธีมั่นวันที่ 3 กันยายน พศ 2559 ที่โรงแรมพลาซ่าแอทธินีและงานฉลองมงคลสมรสวันที่ 10 กันยายน พศ 2559 จัดที่โรงแรมแกรนด์ไฮเอราวัณปัจจุบันมีบุตรธิดาด้วยกัน2คนบุตรคนแรกชื่ออคินมณีฉายเป็นเพศชายบุตรคนที่สองชื่อลลินมณีฉายเป็นเพศหญิง เนยเป็นนักแสดงชื่อดังในดินแดนวัดทองและเป็นหนึ่งในสาวงามที่มีฐานแฟนคลับจำนวนมากต้องขอบคุณความงามแบบนกและปลาของเธอสำหรับอาชีพการแสดงของเธอเธอมักจะเป็นที่รู้จักจากบทบาทเชิงลบในภาพยนตร์ผลงานทั่วไปของเธอได้แก่ The Flame of Pride 2011 Love Game 2011 Sweet Taste 2011 และคุณชายพุทธิพัฒน์ 2013 โชติกาวงศ์วิลาศเกิดและโตที่จังหวัดพัทลุงภาคใต้ของประเทศไทย สมัยเด็กๆนางเอกเรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมสตรีพัทลุง เมื่อสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เธอได้ศึกษาและสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จากนั้นจึงศึกษาต่อในระดับปริญญาโท สาขาการจัดการการท่องเที่ยวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แตกต่างจากบทบาทที่ชั่วร้ายค่อนข้างน่ากลัวและรุนแรงในภาพยนตร์ในชีวิตจริงความงามเนยโชติกา เป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนและค่อนข้างเป็นมิตร เธอมักจะทำให้ผู้คนเห็นใจกับรอยยิ้มที่สดใสและแสนหวานของเธอ ในเดือนกันยายน 2559 ดาราสาวสวยสร้างความฮือฮาในชุมชนวัดทองด้วยการแต่งงานในเทพนิยายกับนักธุรกิจ อาร์มานิชีในงานแต่งงานสุดหรู มูลค่าล้านดอลลาร์นั้นสาวงามที่สวยที่สุดในดินแดนวัดทองสวมเครื่องประดับล้ำค่ามากมายและได้รับของขวัญมากมายจากเจ้าบ่าวรวมทั้งแหวนแต่งงาน 5 กะรัตด้วยเนยโชติกายังสร้างความประทับใจด้วยการเปลี่ยนเป็นชุดแต่งงานราคาแพงถึง 6 ชุดในงานที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธออีกด้วย